รู้ไหมว่าปีที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่ใช่ช่วงโรคร้าย หรือช่วงสงครามโลก แต่มันคือปีคศ 536 ปีที่ดวงอาทิตย์หายไปจากท้องฟ้า ตลอด 18 เดือนโลกทั้งใบจมอยู่ในความมืดสลัว นักประวัติศาสตร์ไบแซนไทน์ชื่อโปรโคปิอัสเขียนไว้ว่า ดวงอาทิตย์ส่องแสงโดยไม่มีความสว่างราวกับแสงจากดวงจันทร์ กลางวันกลับมืดมัว ฤดูร้อนกลายเป็นฤดูหนาว พืชผลในยุโรปและเอเชียพากันล้มตายหมด นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันพบคำตอบว่าสาเหตุนั้นเกิดมาจากการปะทุของภูเขาไฟขนาดมหึมา ที่น่าจะอยู่ในไอร์แลนด์หรืออเมริกากลาง เถ้าของภูเขาไฟจะถูกพ่นขึ้นฟ้าจนบดบังแสงอาทิตย์ไปทั่วโลก อุณหภูมิโลกลดลงเกือบ 2 องศาเซลเซียส กลายเป็นทศวรรษที่หนาวที่สุดในรอบ 2,000 ปี บันทึกเองของนักบวชชาวไอริชพูดถึงความล้มเหลวในการเพาะปลูก ซึ่งจีนเองก็มีหิมะตกในฤดูร้อน ส่วนในสแกนดิเนเวียหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็ถูกทิ้งร้าง ซึ่งอาจจะเป็นที่มาของตำนานฟิมบูวินเทอร์ฤดูหนาวชั่วนิรันดร์ของนอร์ส แต่พอผ่านไปเพียง 5 ปีครับ มันไม่ได้จบเพียงแค่นั้น โลกก็เจอกับกาฬโรคแห่งจัสติเนียน ที่ฆ่าชีวิตคนไปหลายสิบล้านคน และทำลายไปหลายอาณาจักรเกือบสิ้น นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบว่าวงปีของต้นไม้และแกนน้ำแข็งที่ยังคงเก็บร่องรอยเหตุการณ์ของปี 536 ไว้จนถึงทุกวันนี้ ปีที่ธรรมชาติดับแสงอาทิตย์และโลกทั้งใบเกือบต้องอดตาย ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่พวกเรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แค่คิดก็ขนลุกแล้ว วันที่เราไม่มีพระอาทิตย์ตลอด 1 ปีเต็มๆ ไม่รู้จะเป็นยังไง